สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตที่ยังคงสอนใจเราได้เสมอ กับเรื่องราวจากพุทธชาดกที่ชื่อว่า ชวสกุณชาดกค่ะ เรื่องนี้มีที่มาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะพระพุทธเจ้าทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง เพื่อสอนเรื่องความอกตัญญู โดยยกเรื่องราวในอดีตของพระเทวทัตมาเป็นตัวอย่าง ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้นที่พระเทวทัตเป็นคนอกตัญญู แม้แต่ชาติก่อนๆเขาก็เคยเป็นแบบนี้มาแล้วค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตปกครองเมืองพาราณสีค่ะ ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีนกหัวขวานตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ของเรานี่แหละค่ะกำลังใช้ชีวิตตามปกติของมัน แต่แล้ววันหนึ่ง นกหัวขวานตัวนี้ก็ไปเจอเข้ากับราชสีห์ตัวหนึ่ง เจ้าป่าที่น่าเกรงขามกำลังนอนหมดแรงอยู่ มันดูทรมานมากเลยค่ะ นกหัวขวานก็เลยถามด้วยความสงสัยว่า สหายเป็นอะไรไป ทำไมถึงดูเป็นทุกข์ขนาดนี้ ราชสีห์ตอบกลับมาว่า ก็เพราะฉันกินเนื้อแล้วมีกระดูกติดคอ คอบวมไปหมดเลย จับเหยื่อไม่ได้ กินอะไรไม่ได้เลย นกหัวขวานฟังแล้วก็สงสารค่ะ เลยอาสาจะช่วย สหาย เราจะเอาไอ้กระดูกนั่นออกให้ แต่เรากลัวว่าพอเราเข้าไปในปากท่าน ท่านจะกินเรานี่สิ ราชสีห์รีบรับปากทันทีเลยค่ะ ไม่เอาหรอกสหาย ไม่ต้องกลัวเลย ฉันไม่กินท่านแน่นอน ท่านช่วยชีวิตฉันเถอะนะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นนกหัวขวานก็ตอบตกลง ได้เลย จากนั้นก็วางแผนอย่างรอบคอบค่ะ มันให้ราชสีห์นอนตะแคง แล้วก็หาท่อนไม้มาอันหนึ่ง เอามาค้ำไว้ที่ปากของราชสีห์ทั้งบนและล่าง เพื่อให้แน่ใจว่าราชสีห์จะหุบปากไม่ได้ จากนั้นมันก็รวบรวมความกล้า บินเข้าไปในปากราชสีห์แล้วก็ใช้จะงอยปากที่แข็งแรงเคาะปลายกระดูกเบาๆ จนกระดูกหลุดออกมา พอเสร็จภารกิจแล้วมันก็บินออกมาเคาะท่อนไม้ให้หลุดลงมา แล้วก็รีบบินไปเกาะที่ปลายกิ่งไม้ทันที หลังจากที่กระดูกหลุดออกไป ราชสีห์ก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม และในวันหนึ่งมันก็ฆ่าควายป่าได้ตัวหนึ่งกำลังนั่งกินอย่างเอร็ดอร่อยเลยค่ะ นกหัวขวานเห็นอย่างนั้นก็คิดในใจว่า เอ เราลองไปทดสอบราชสีห์ดูหน่อยดีกว่า มันจึงบินไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่อยู่เหนือราชสีห์แล้วก็เอ่ยปากทักทายขึ้นว่า ท่านพญาสัตว์ ขอแสดงความนอบน้อมต่อท่านนะ ข้าพเจ้าได้ช่วยท่านไว้ตามกำลังที่ข้าพเจ้ามี แล้วข้าพเจ้าจะได้อะไรตอบแทนบ้างล่ะ ราชสีห์เงยหน้าขึ้นมามองด้วยสายตาที่เย็นชา แล้วตอบแบบไม่แยแสเลยค่ะว่า แค่ท่านบินเข้ามาอยู่ในระหว่างซี่ฟันของข้า ผู้ที่กินแต่เนื้อเลือดเป็นอาหารอยู่เป็นประจำ แล้วยังมีชีวิตรอดออกไปได้ นั่นก็ถือเป็นบุญคุณอย่างใหญ่หลวงแล้วนะ นกหัวขวานได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ แต่มันก็ยังคงใจเย็น แล้วก็พูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า น่าติเตียนจริงๆ สำหรับคนที่ไม่ได้สำนึกในบุญคุณที่ผู้อื่นได้ทำให้ และไม่คิดจะตอบแทนคุณใครเลย คนที่ไม่มีความกตัญญูนั้น ไม่ควรที่จะคบหาด้วยเลยจริงๆ จากนั้นมันก็พูดต่อไปอีกว่า ถ้าเราทำความดีกับใคร แล้วเราไม่ได้มิตรภาพที่แท้จริงจากคนนั้น บัณฑิตที่ฉลาดก็ไม่ควรไปอิจฉาหรือด่าว่าเขาหรอกนะ แต่ควรค่อยๆถอยห่างออกมาจากคนแบบนั้นจะดีกว่า ว่าจบแล้ว นกหัวขวานก็บินจากไปในที่สุดค่ะ เรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติสำคัญของคนดีจริงๆ ค่ะ คนที่รู้จักบุญคุณคนอื่น และพร้อมจะตอบแทนเมื่อมีโอกาส จะได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเสมอ ในทางกลับกัน คนที่ไม่รู้จักบุญคุณ ก็เหมือนราชสีห์ในเรื่องนี้นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นคุณค่า และมองว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องธรรมดา การคาดหวังอะไรจากคนแบบนี้มีแต่จะทำให้เราเจ็บปวด เพราะฉะนั้นการถอยห่างออกมาจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เรื่องนี้บอกเราก็คือ เราควรเลือกคบหาแต่ผู้ที่มีคุณธรรมค่ะ มิตรแท้คือคนที่เห็นค่าในสิ่งที่เราทำและพร้อมที่จะช่วยเหลือกันในยามจำเป็น เพราะการมีเพื่อนที่ดีจะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขและเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของชวสกุณชาดกที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดดีๆนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เราตั้งใจนำมาเล่าให้ฟังในทุกๆตอน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ